ดีเซลยังไม่ได้ใส่เลย ยังไม่ได้ใหม่
สวัสดีค่ะ ลูกค้าตัวนี้มันเป็นกางเกงคอตตอนนะมาใหม่นะคะปกตินะ 2,900 นะคะแต่ว่า ให้โปรไปเลย 2,500 บาทพอคุณพี่ค่ะแต่ว่ามันเป็นของใหม่นะเพิ่งมาใหม่ครั้งแรกเลยยังไม่เคยเปิดนะคะ ชมสดพร้อมกันเลยว้าว Free Bird Cotton อะไรสักอย่างไปแล้ว ใคร อยากได้นะคะงานสไตล์นี้ จัดเลยเป็นกางเกงลำลองอ่ะลูกค้าเป็นกางเกงลำลองนะผ้าคอตตอนเด้อ 2,500 พออุ้ยน่ารัก อุ้ย น้องน่ารักจังเลย พี่งานสะอาดนะคะให้ดูได้เลยใกล้ๆป้ายนี้คืองานสะอาด อุ้ยลายน่ารักค่ะ กางเกงลำลองค่ะ บนลายนะคะมีลายแบบสกอตมั่งลายการ์ตูนมั่ง
ลูกใส่อีก
งานดีงานดี
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผู้ชายผู้หญิงได้หมด ใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะ โอ้ยผ้าดี ตัวนี้เป็นผ้าคอตตอนนะจ๊ะ
สะอาด
งานสะอาดลูกค้าสีสดมันไม่ใช่ผ้าสำลีนะใครที่ไม่ชอบผ้าสำลีเล่นรุ่นนี้ได้เลย อุ้ยลูกค้างานดีนะคะสีสดผ้าสะอาดตัวนี้ลายเสือใครรับเนี่ย ส่องก่อน โอเคค่ะคุณพี่เกตปะ ปักหมุดก่อนรับ ใครอยากได้นะคะลูกค้า ทักข้อความได้เลยของเพิ่งมาลงนะมีประมาณ10ลูกนะคะตอนนี้พร้อมส่งที่โกดังมีประมาณ10ลูก น้ำหนักอยู่ที่45กิโลค่ะลูกค้าค่ะ45กิโลค่ะ เดี๋ยวจะนับจำนวนตัวให้นะคาดว่า200ได้ลูกค้า เพราะว่าผ้าสำลีเนี่ยยังได้ตั้ง200เลยนะคะ อุ๊ยโปโลบางจะเป็นแบรนด์ลูกค้าแต่ว่าผ้าดีนะเห็นไหมผ้าสะอาดนะคะ ผ้านิ่มมากเลยอ่ะ อุ้ย นางน่ารักนะคะอันนี้เป็นรูปรองเท้าผ้าใบ เก๋ อุ้ยลูกค้าผ้าดีผ้าสะอาดนะคะไม่ค่อยช้ำไม่ค่อยสกปรก เนี่ยค่ะ ผ้ายังดีอยู่เลยนะคะ เสื้อกันหนาวฮูด กันหนาวฮูด 3,300 จ้ะ เนี่ยหน้าหนาวนะคะลูกค้าใครที่หาเสื้อแขนยาวหรือกางเกงแนวขายาวนะ เอาไปขายได้เลยเนี่ยอุ้ยอันนี้ฟลามิงโก้นะ ลายน้องฟลามิงโก้นะคะเนี่ยสียังสดอยู่เลยลูกค้า ผ้ายังสะอาดอยู่เลย อุ้ยขอดูตัวนี้ โอ้ตัวนี้สุด เท่สุด ลูกค้าตัวนี้เก๋อะ ลายสวยมาก เฮ้ยตัวนี้ดิสนีย์ค่ะ อุ้ยลูกค้าลายอย่างเดือด หัวกะโหลกเดือดๆเลยแยกได้นะพี่หัวผ้านะอาจจะได้ราคาดีกว่าตัวอื่นนะคะ ผู้ชายผู้หญิงใส่ได้นะลูกค้าแล้วก็เป็น free size นะคะเนี่ยมันบางตัวเอวมันมีเชือกมันก็รูดปรับระดับได้หลายไซส์นะคะ ทอมมี่ นี่ลูกค้า เอลทอมมี่นะคะ ทำราคาได้จ้ะ ตัวนี้ลายเสืออีกแล้วลายเสือ มีเชือกรูด อู้ชอบตัวนี้จัง <laughs> ขาลายเก๋อะ งานดีนะคะ 2,900 ไม่ขาย ขายแค่ 2,500 พอ ใครตามหางานแบบนี้อยู่รีบเลย อ่านคอมเมนต์ก่อนอะไร หน้ามืดทักแชทแล้วได้เลยค่ะทักแชททิ้งไว้เลยนะคะ ใครอยากสั่งก็ทักแชทได้เลยเช่นกันนะคะลูกค้า งานโอเคเลยอ่ะ DKNY ค่ะ ใส่สบายนะใส่ลำลองได้ใส่นอนใส่เที่ยวได้เลยอ่ะ นี่อะไรนี่ไอติมปะเนี่ยไม่ใช่แก้ว ยีไล่ยีไล่ ยีไล่ยีไล่ อุ้ยสีสดลูกค้างานยังดีอยู่ โอ้ยตัวนี้น่ารักเป็นบ็อกเซอร์ลายพริกลายพริก อันนี้แบรนด์ NFL Team นะคะ นี่ลูกค้าไปคัดไปแยกเอานะ โหนี่อะไรนี่โห ลายสวยๆก็คัดแยกเอานะจ๊ะ ลายสกอตก็มี คาดว่าเกิน200ตัวแน่นอนลูกค้า โอ้ยคุ้มนะต้นทุนถูกนะเนี่ยนี่ลายน้องหมาค่ะ สกอตขาจ้ำ เฮ้ยน่ารักลูกค้าตัวไหนลายน่ารักน่ารักก็ คัดขายเอา
Star Wars ป่ะ ลายใช่ไหม
ตัวนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนแบบ Star Wars เหรอไม่ใช่หรอก เนี่ยลายสวยๆนะคะ สีพื้นก็มีนะลูกค้า งานดีอ่ะผ้าดีผ้าสะอาดมากเลย เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียไม่เยอะ นี่ดูมาครึ่งลูกแล้ว นี่ก็น่ารักค่ะ เป็นตัวการ์ตูนอ่ะพี่เคยเห็นอยู่นะแบบเนี้ย พูม่าก็มี
Xbox ด้วย
Xbox เหรอ Xbox เนี่ยลายสวยๆผู้ชายชอบงี้
มาแล้ว พรุ่งนี้เลยเหรอ
ของวรัทยา
ชิดเลยจ้ะ ชิดในเลย <laughs> โอ้ยลูกค้าจ๋า CK ตัวนี้งามแท้งามว่าเจ้าดู CK ไปเลยไปเลยโอ้ยลูกค้าลายเสือน่ารักมากเลย เลยพี่ไม่เอามาเรียงก่อนแล้วค่อยห่อ ห่อด้วยไงประเด็น ฝนมันจะตก
กี่ลูก
โอ้ยตัวนี้ก็น่ารักค่ะเห็นไหมดูลายสิ
20 ลูก
ไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีหมดนะพี่อันนี้ลายน้องแมว
ต่อได้แมว
โฮ้ย ตัวนี้ Forever เป็นแมวเหมือนกันค่ะลายน่ารักจังเลยงานดีจ้ะ ใครอยากได้สั่งเลยนะลูกค้ามีไม่เยอะนะ มีไม่เยอะนะคะใครจะเหมาก็เหมาได้ มาใหม่ราคาเท่าไหร่ 2,500 จ้า กทมค่าส่ง150 บาทจ้า ลูกค้าใครอยากได้นะสั่งเลย ให้ราคาแบบถูกไปเลย เฮ้ยสปันบ๊อบ น้องสปันบ๊อบ เขามีลายแบบเก๋ๆน่ารักน่ารักติดมาเพียบเลยนะบางคนอาจจะแบบแยกราคาได้อะแบบ ขายได้ราคาน่ะ อุ้ยระวัง อย่างนี้ก็สวย สีสวย อุ้ยลูกค้าดูดิ งานเก๋อะ เยอะ ลายสก๊อต หุยลูกค้าสกูปปี้ดู มีหลายตัวเลยนะเนี่ยทำราคาได้อะมีหัวให้ลุ้นนะสกูปปี้ดูนี่ เอาเครื่องใครถ่ายดีวะเครื่องพี่เจนถ่าย นี่ก็น่ารัก
เครื่องไอโฟนบนโต๊ะถ่ายไม่ดีเหรอ
พี่เจนส่ง AirDrop เป็นปะ
ฮะ
ส่ง AirDrop เป็นปะ
ฮะ
AirDrop กี่ตัวเฉลี่ยแล้วน่าจะ200ได้พี่ลุงแล้วพี่เดี๋ยวหนูนับให้
มันคืออะไร
พอดีหนูเพิ่งได้มาครั้งแรกเลย เครื่องอะแทนลบข้อมูลอะลบไลน์ลบอะไรออกหมดเลยอะ
แบบอะไรไม่รู้จัก
เออ เฮ้ยลายเสืออีกแล้วจ้าลายน่ารักจังเลย
เอาเครื่องพี่ได้เหรอถ่าย อะไรวะของเยอะจังวะ
เอาโทรศัพท์พี่เจนอ่ะหนึ่ง ถ่ายด้วยขอถ่ายด้วย ลายเสืออีกแล้วเห็นไหมงานดีอ่ะ
จิ้งจก
จระเข้ไง
จิ้งจก
จระเข้ วันนี้รีวิวสเวตเตอร์ hood ไหม วันนี้รีวิวสเวตเตอร์ hood ไหมเหรอคะรีวิวให้เดี๋ยวรีวิวให้ลูกค้า
ถอดเลยนะพี่
ห่อเลยห่อเลย10 ลูก อุ้ยแฝดเมื่อกี้มีไปแล้วตัวหนึ่งแบบนี้นี่ไง ต้นทุนน่ะลูกค้า10 กว่าบาทอยู่แล้ว รุ่นนี้นะ NY วะ ว้าวค่ะ NY ก็มา ตอนนี้นะเวลานี้ต้องรีวิวแล้ว อย่างนี้ก็น่ารักนะไม่
คิดว่าเรารีวิว5 โมงนะ
ว้าวลายอะไรนี่ เก๋ๆค่ะ ตอนนี้มันมืดเร็วไหมเราต้องรีวิว ไอตัวการ์ตูนเนี้ย ชื่ออะไรนะ ลืมไปแล้ว
ไหนว่า
สนุปปี้สนุปปี้
สจุปปี้
อุ้ยหมีภูก็มาลูกค้า อ้าวตัวนี้ก็ดิสนีย์จ้ะ ฮะ วะ ดิสนีย์อียอ เป็นไงคะ ลูกค้าบอกเลยว่างานผ้าค่อนข้างดีค่อนข้างสะอาดนะคะ ผ้านิ่มใส่สบายเลย
ไม่รู้ สีมันสวยดี
โอ้โห
เออ
โคคาโคล่าก็มา นี้ Star Wars เหรอ
Star Wars
ตัวนี้เป็นงาน Star Wars จ้า ป้ายหน่อยค่ะ โอ้ยเป็นลม รีวิวหมดกระสอบได้นี่คือแบบ <laughs> อ่ะ ลูกค้าใครอยากได้แคปหน้าจอมาตัวนี้เป็นกางเกงคอตตอนนะคะรวมลายรวมแบบ ทุกอย่างเลยอ่ะ ใครสนใจแคปป้ายทักแชทมาสั่งกับน้องแอดมินได้เลยโปรให้ปกติ 2,900 นะคะเหลือ